กรมหลวงชุมพรเดินทาง ข้ามทวีป ฝึกชีวิตกลางทะเล พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ราวรัชกาลที่ ห้า เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ขณะยังทรงพระเยาว์เพียง สิบสาม สิบสี่ ชันษา ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จไปศึกษาวิชาทหารเรือณประเทศอังกฤษ เส้นทางสู่แดนไกลครั้งนั้นไม่ใช่เรือสำราญ แต่เป็นเรือรบฝึกสมรรถภาพของราชนาวีอังกฤษที่แล่นผ่านน่านน้ำหลายทวีป กลางทะเลกว้างสุดสายตา คลื่นสูงเท่าหลังคาบ้าน โคลงเคลงจนทหารเก๋ายังต้องเกาะเสา พระองค์ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ ขัดดาดฟ้า ล้างเกลียวโซ่สมอ ฝึกใช้เข็มทิศ แผนที่ดาว และเรียนรู้วิธีอ่านกระแสลม กระแสน้ำ รวมถึงการใช้ธงสัญญาณส่งสาร ชีวิตบนเรือเต็มไปด้วยวินัยและความเข้มงวด อาหารก็เรียบง่าย ขนมปังแข็ง เนื้อเค็ม และน้ำผลเก็บจากผ้าใบ พระองค์ทรงร่วมกินร่วมอยู่กับทหารชั้นผู้น้อย ไม่ถือพระองค์ ฝ่าพายุ ฝ่าหมอก และต้องประจำการกลางดึกในเวรยามเฝ้าเสากระโดงสูง หลายครั้งคลื่นโหมแรงจนเสากระโดงแกว่งเหมือนกิ่งไม้ในพายุ แต่พระองค์ไม่เคยหวาดหวั่น มีแต่คำว่าทหารเรือต้องอดทน ฝังอยู่ในพระทัย การเดินทางครั้งนั้นผ่านทั้งมหาสมุทรอินเดีย แอตแลนติก และช่องแคบแคบๆระหว่างเกาะ ทรงได้พบความหลากหลายของชนชาติ เรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และสัมผัสความน้ำใจของคนทะเลทั่วโลก ผลของการฝึกฝนครั้งนี้ คือความเข้าใจทะเลอย่างลึกซึ้ง และหัวใจนักรบเรือที่พร้อมสละเพื่อชาติ เมื่อเสด็จกลับสยาม พระองค์จึงเป็นผู้วางรากฐานราชนาวีไทยให้เข้มแข็งจนทุกวันนี้ บรรยายโดย พระอาจารย์ Tewarit ชาตโร